สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับชาวราศีพิจิกจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะจ๊ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ Strange เลย โอเค สตรอง เข้มแข็งเอาไว้นะจ๊ะ ตัวเองนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วไพ่ The Strength เนี่ยนะคะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับการพยายามที่จะ control ตัวเองอะ control ด้านมืด control ความรู้สึกควบคุมตัวเองแหละ ความอารมณ์เหมือนความต้องการ ความอยาก ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราอยากจะมีอยากจะได้อยากจะให้มันเป็นเนี่ย ความฝันเนี่ย แน่นอนว่าเราอยากจะทำให้มันเป็นความจริงขึ้นมาได้ แต่ในหลายๆครั้งเนี่ยสิ่งที่เราคาดฝันหรือสิ่งที่เราจะอยากจะได้อยากจะทำให้สำเร็จเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ดั่งใจเรานะ ไม่ค่อยได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการจัดการบางทีมันอาจจะไปถึงการจัดการตัวเราเองก็ได้ จัดการเรื่องของความรักก็ได้ การพยายามที่จะเคลียร์เรื่องที่มันผ่านมานะคะ เรื่องอดีตที่มันผ่านมาทั้งหลายแหละ บางทีเราเองอยากจะต้องรู้จักที่จะพูดออกมาบ้างนะ The Strength เนี่ยจริงๆแล้วบางทีมันอาจจะเป็นการแสดงถึงออกถึงความเข้มแข็งอะเออบางทีคำว่าคำว่าเข้มแข็งเนี่ยมันมันมันก็พูดได้หลายหลายบริบทนะ ความความเข้มแข็งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวเรานั่นแปลว่าส่วนหนึ่งคือว่าเราเองก็ต้องแบบมีความเชื่อมั่นในตัวเองพอสมควรนะคะ ต้องมีความแบบมีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำให้ฝันของคุณเป็นจริง คุณก็ต้องมีความกล้าพอที่จะพูดความในใจของตัวเองออกไปนะคะโดยเฉพาะกับคนที่คุณชอบนะมันเหมือนกับเป็นการสารภาพรักอะเนี่ยคือดีงามมากนะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณได้คุณจะอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าความรู้สึกเนี่ยความรักแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วก็แล้วก็คนที่คุณชอบเนี่ยมันก็จะมีแบบ มันให้ความรู้สึกเหมือนว่าเรา เราเป็นฝ่ายไปชอบเขาก็ได้นะ <laughs> นะเราอาจจะต้องบอกชอบเขาก่อนนะเอออะไรประมาณนั้นนะอาจจะต้องเป็นคน express ก่อนนะคะซึ่งบางทีอ่ะอีกฝั่งนึงเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกซึ่งความรู้สึกของเขาสักเท่าไหร่ซึ่งอาจจะหมายความว่าอีกฝั่งนึงเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ชอบเรานะเออเขาก็อาจจะชอบเราแหละเพียงแต่ว่าเขาอาจจะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าอืมเขายังไม่มั่นใจนะคะหรืออาจจะเป็นประเภทแบบเนียมอายเป็นอาจจะเป็นคนขี้อายก็ได้นะตัวเองนะเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายรุกเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างสูง อืมนะมันให้ความรู้สึกแบบ เป็นความรักที่ spark กันด้วยแบบ ใช้คำว่า spark เลยนะ อืมมีโอกาสที่เป็นเอ่อชอบกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอด้วยอ่ามีโอกาสสูงมากรักแรกพบอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าลักษณะของความรักนี่เป็นไปในความเป็นไปในแบบแบบ เออเขาเรียกอะไรอ่ะค่อนข้างที่จะแบบได้ the devil ไง devil มันคือแบบคลั่งรักหนักมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ความคลั่งเนี่ยมันเป็นในลักษณะที่ว่า มันมองในเรื่องของชู้สาวมามองในเรื่องของการมีแบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็เลย ค่อนข้างที่เป็น <laughs> นี่ก็ใส่ว่าต้องรู้จักควบคุมความรู้สึกตัวเอง <laughs> ตั้งแต่ต้นนะตัวเองคือ <laughs> เดี๋ยวคืออะไรอะคือเราชอบได้แหละแต่ว่าถ้าเกิดถ้ามันเยอะเกินไปแบบมีความปรารถนามากจนเกินไปเนี่ยมันมันก็ไม่มันอาจจะไม่โอเคสักเท่าไหร่โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคนนั้นนี่คือแบบเขายังแบบ มันเป็นเพียงแค่แบบ puppy love อะคือแบบเพิ่งจะรักกันเพิ่งจะเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะอยากจะอะไรกับเขาแล้วมันมันก็จะเกินไปนะคะมันก็จะเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าพูดได้นะคะแสดงความรู้สึกออกไปได้แต่รู้จักควบคุมอารมณ์นะคะควบคุมความต้องการของตัวเองนะคะให้มันแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยมันยังจะดีกว่านะคะ <laughs> คือตัวเขาเหมือนกับว่าตัวเราอาจจะไม่ได้ค่อยเก็บนะแต่อีกฝั่งนึงเขา <laughs> อีกฝั่งนึงเขาอาจจะเก็บความรู้สึกมากกว่าเราซะด้วยซ้ำไปนะ <laughs> ใจร่มๆนะจ๊ะหนุ่มๆสาวๆทั้งหลายนะคะอย่าไฟแรงให้มันมากนักแล้วกันนะเรื่องของสัมพันธ์เนาะ อ่ะทีนี้จะเห็นได้ว่าเรื่องแต่นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณแต่งงานกันแล้วนะจัดเลยนะคะ อืม บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเป็นคู่ที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยบางทีอาจจะอาจเขาอะไรอาจจะแบบ <laughs> ยังมีความเหนียมอายอยู่นะอืมตลกดีแต่ว่าคือแต่ว่าเวลาที่ถึงจุดจุดนั้นแล้วก็เออก็เป็นเป็นเซ็กซ์ที่มีความสุขแหละนะคือเอาเป็นว่าเซ็กซ์ที่มีความสุขคือเซ็กซ์ที่ทำด้วยความรักคือในเคสนี้นะมันจะเป็นความรักมันไม่ใช่ความใคร่แค่อย่างเดียวนะคะคือความใคร่มันก็มีได้มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคือมนุษย์นะมนุษย์ก็ยังมีกิเลสยังมีความอยากอยู่ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะมีวิธีการปลดปล่อยกันแบบไหนกันแล้วแต่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักถ้าเกิดว่าเราได้อยู่กับคนที่เรารักเออเรื่องของความการมีความสัมพันธ์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่คาดหวังในเรื่องของแบบบางทีเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะมีลูกได้ด้วยนะเออบอกไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นคือในจุดนี้จุดจุดนี้นะจ๊ะถ้าถึงจุดจุดนี้แล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะคะแต่งงานกันเรียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแบบอยากที่จะสร้างครอบครัวอยากมีลูกนะโอ้โหมีโอกาสติดลูกสูงมากนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นคู่รักที่แบบว่าโอ้ยังไม่อะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะยังไม่ได้แบบ เป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแฟนกันเฉยๆเนี่ยให้รู้จักป้องกันจุดนี้เอาไว้ให้ดีด้วยนะคะคือพยายามคุยกันนะนะคะไม่ใช่แบบแหมมึงยังไม่ถึงขนาดนั้นเลยยังไม่มั่นใจเลยเจ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะรับ ภาระค่อนข้างเยอะนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะถ้าคุณแต่งงานแล้วไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่แต่งงานมันไม่มีอะไรมั่นคงอะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนอะไม่มีอะไรที่แบบว่าจะการันตีได้ว่าเขาจะรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เราเองนะคะต้องพยายามป้องกันถ้าผู้ชายมันไม่ป้องกันเราก็ต้องป้องกันค่ะหรือต่อให้ผู้ชายมันป้องกันเราก็ต้องป้องกันอยู่ดีค่ะ นึกออกไหมคะคือยังไงผู้หญิงไงก็ต้องป้องกันค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นการแบบบอกให้รู้ว่าเป็นการดูแลตัวเองนะจ๊ะคุณจะแบบระเริงรักอะไรกับใครแล้วแต่คุณท่าไหนก็แล้วแต่คุณแต่ต้องป้องกันเอาไว้ถ้าไม่อยากมีถ้าอยากมีก็คือปล่อยนะมันมีโอกาสเป็นมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะคะทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไปถึงบางครั้งในช่วงนี้อาจจะถึง ชาวราศีพิจิกเองอาจจะ sensitive ก็ได้นะ ค่อนข้างจะมีอารมณ์หวั่นไหวง่ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอีก จุดหนึ่งนะคะที่แบบถ้าถูกถูกใครบางคนมาโปรยเสน่ห์ให้แบบโปรยคำหวานป้อเลาะอะไรประมาณเนี้ยอีนี่ก็เคลิ้มเลย <laughs> นะ เคลิ้มไปเลยนะเราคิดว่าเขาจริงจังจริงใจอันนี้ระวังนะตัวเองนะ เพราะถึงแม้ว่ายังไงอีตัวนี้ไพ่ The Devil มันก็ยังเป็นไพ่ที่เป็นปัญหาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคือตราบใดที่มันไม่ได้มีสัญญงสัญญาอะไรมันมีแต่เป็นเพียงแค่ความรู้สึกอารมณ์มันพาไปอย่างเงี้ยปากพาไปอารมณ์พาไปสถานการณ์มันพาไปอย่างเงี้ยนะคะ คือโอกาสที่มันจะลงเอยกันในลักษณะแบบ sex relationship มันก็มีโอกาสสูงนะคืออาจจะหวังแค่เรื่องนั้นเฉยๆอะนะคะเพราะฉะนั้นตัวเราเองก็ต้องแบบต้องเคลียร์ตัวเองให้มั่นใจก่อนนะว่าโอเคเราชอบคนนี้แล้วเราแบบ เราไม่ได้คาดหวังอะไรคือไพ่นี่บอกเลยแล้วไม่ได้มีการคาดหวังนะบอกไปก่อนนะฮะไม่มีการคาดหวังใดๆทั้งสิ้นในเรื่องของแบบความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นความต้องการเฉยๆมันเป็นอารมณ์นะคะที่มันพาไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แบบ โอ้โหไม่ได้อะไรกับคนนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าสถานการณ์พวกนี้สามารถสร้างขึ้นมาได้อ่าเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากจะฟันคุณน่ะเขาสร้างสถานการณ์ได้เออเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องพยายามคืออย่าอย่าไปอยู่ในเกมของเขา นะไม่ใช่แหมเขาพูดอะไรแบบ <laughs> อะไรนะไปดูแมวที่บ้านไหมอะไรป่ะ <laughs> อีนี่ก็ไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะตัวเองนะคะอ่ะแต่ถ้าคุณอยากเออแต่คุณอยากอยู่แล้วอะอะไรก็ได้ฉันโอเคอันนั้นอ่ะแล้วแต่ นะคะนั่นก็โอเคนะคะก็ถือว่าแบบวินวินด้วยทั้งคู่แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็รู้จักแหมรู้จักรักนวลสงวนตัวนิดนึงนะถ้าถ้าเกิดว่าไม่ใช่สเปคของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าไปใจง่ายมันมากนักนะอย่าให้อารมณ์มันพาไปนะคะอย่างนั้นจะดีกว่าแล้วที่สำคัญคืออย่ากรุณาอย่าอย่าทำตัวเป็นสาวช่างฝันเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยดีนะคะคือมันเหมือนกับว่าหนุ่มช่างฝันสาวสาวช่างฝันนะคะบางทีเจอผู้ชายในจินตนาการมาแล้วแบบมาเนี่ยแค่เขาใช้ตาอีนี่วิ่งตามแล้วมันมันก็ไม่ใช่นะตัวเองนะเออเพราะว่านั่นคือบางทีสิ่งที่เขาต้องการจากตัวเรามันก็แค่เนี้ย เออ one night stand นึกออกไหมก็แค่ครั้งเดียวอะแล้วเขาก็ไปต่างคนต่างไปไงเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่แบบเราเองก็ต้องระวังตัวนะสาวๆทั้งหลายนะคะคือถ้าเกิดว่า โอเคแต่ถ้าคุณแค่รู้สึกอยากสนุกกับเขามันก็เรื่องของคุณนะคะมันมันก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เราก็แบบต้องระวังตัวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเคสอื่นกับตามมาอย่างเช่นมีการแบล็กเมย์เอ่ยมีการถ่ายคงถ่ายคลิปเอ่ยเวลาที่คุณไม่ได้ส่งไม่ได้สติแล้วเนี่ยบางทีมันจะโดนทำอะไรเราไม่รู้อะเยอะแยะเพราะฉะนั้นคือในอนาคตมันก็แหมมันมันก็ไม่ดีอะง่ายๆเนี่ยมันมีตัวนี้มาห้อยมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นคือ ใดๆก็ตามถ้าไม่ใช่คนที่เรารู้จักนะเราเราอย่าไปไว้ใจให้มันมากนักนะคะ อืมเราว่าระวังตัวเอาไว้ save ตัวเองนิดนึงนะอย่างเงี้ยจะปลอดภัยสำหรับคนที่พ่อเป็นแม่คนเนี่ยนะคะยิ่งต้องระวังเลยใครยิ่งเข้าหาลูกคนที่มีลูกจำไว้เลยนะว่าคุณเป็นลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงมีสิทธิ์โดนล่อลวงได้ทั้งนั้นนะสมัยนี้มันเป็นแบบนั้นคนที่เป็นพ่อแม่ต้องใส่ใจลูกๆของตัวเองให้มากๆนะคะพยายามดูพฤติกรรมของลูกตัวเองด้วยว่ามีอะไรผิดปกติไปหรือเปล่าลูกเรามัน in love ไหมมันมีอะไรเปลี่ยนไปไหมจำเอาไว้นะคะคนเราเวลาที่แบบตกอยู่ในห้วงของความรักมันจะมี something เปลี่ยนไปเสมอ นะมันจะเปลี่ยนมันจะมีอะไรแปลกๆอ่ะผิดไปจากเดิมแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ต้องใส่ใจลูกๆนะคะเราไม่ได้บอกให้คุณห้ามนะไม่ใช่แต่ว่าให้ใส่ใจให้คำแนะนำนะคะแล้วก็พยายามสอดส่องดูแลลูกๆของเราไอ้นั่นอ่ะคือมันถึงจะดีนะไม่ใช่แบบปล่อยปละละเลยมันก็ไม่ได้เพราะเวลามันมีปัญหาแล้วมาตามแก้มันก็ไม่ไหวเนาะ อ่าจะในเรื่องของความรักคือแบบคนโสดเป็นไงอ่ามันเหมือนกับมีเรื่องของความเล่าเล่าวางมันมีแบบ puppy love มันมีแบบจินตนาการล้ำลึกเอาว่าถ้าเป็นคนโสดเนี่ยคุณสามารถใช้ชีวิตอิสระได้ฟรีเลยเอาง่ายๆนะฟรีในเรื่องของความรักแต่ว่าไม่จริงจังนะบอกไว้เลยนะคะไม่มีอะไรจริงจังนะคะแต่ว่ามันมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขชีวิตเขาอะไรมันกระชุ่มกระชวยมันแบบมีเลือดสูบฉีดมีเรื่องกระจุกกระจิกอ่านึกออกไหมฮะเออมันแบบเอาเป็นว่ามันก็มันก็สดใสน่ารักอะนะคะเป็นรักแบบไม่ได้แบบจริงจังอะเออเพราะฉะนั้นถ้าถ้าต้องการความจริงจังอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ใช่นะตอนนี้นะคะแต่ถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นไหมมีโอกาสนะจริงจังมันก็มีนะคะแต่สำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นไงคือคุณต้องใช้เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะคนที่เขาจะจริงจังตั้งหลักปักฐานจริงๆเนี่ยจะแต่งงานกันเนี่ยนั่นแปลว่าเขาคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะอดเปรี้ยวไว้กินหวานน่ะไอ้พวกเนี้ยนะคะคือแบบว่าพยายามแบบเนี่ย สร้างขึ้นมาด้วยกันแล้วจะอยู่ด้วยกันแต่งงานกันอันนี้อันนี้ก็ปล่อยเข้าไปค่ะนะเขาไม่ happy เขามีความสุขก็ปล่อยเข้าไปนะคะนะคะแต่เป็นว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ถึงขั้นนั้นเนี่ยนั่นแปลว่าชีวิตรักของเรา มันมีมาเรื่อยๆหัวกระไดไม่แห้งอ่ะเอาง่ายๆนะคะเดี๋ยวไปเจาะแจ๊ะก่อนคนนั้นทีเจาะแจ๊ะคนนี้ทีไปเรื่อยๆนะคะรวมไปถึงเรื่องของเซ็กส์ด้วยอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าป้องกันเอาไว้นะคะคุณมีเท่าไหร่ก็ได้เรื่องของคุณนะคะมีความสุขก็ทำไปแต่ว่าต้องรู้จักป้องกันแล้วก็อย่าสร้างภาระอย่าสร้างปัญหาให้กับคนอื่นนะคะที่สำคัญคือต้องระมัดระวังเรื่องการโกหกการหลอกลวงให้ดีนะคะพวกที่แบบว่าพร้อมที่จะแบบล่อลวงเรามันมีอยู่เสมอแหละนะไม่เอาตัวมันก็เอาเงินน่ะเพราะฉะนั้นก็เอาว่าก็ระวังเอาไว้ก็แล้วกันนะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะก็หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ